สวัสดีจ้า วันนี้หมามีมาแล้วนะคะ มาเล่นเกม Roblox มาเล่น map Grow a Garden จ้า วันนี้หมามีมีภารกิจนะจ๊ะหมามีอยากจะมาเคลียร์สวนตัวเองหน่อยค่ะ เพราะว่ามันรกเหลือเกิน เดี๋ยวเดินไปรอบๆให้ดูก่อนนะคะ เป็นสวนที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ถ้าใครจอยมาหมามีก็จะเคลียร์กระเป๋าของตัวเอง จะแจกผลแจกสัตว์ด้วยเลย แต่ไม่รู้จะมีใครจอยมาหรือเปล่า โอ้วันนั้นหมามีฟักไข่ไว้นี่ ดูสิไข่ที่หมามีฟักไว้อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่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 เรามาช่วยกันลุ้นดีกว่า ว่าจะได้อะไร สาม สอง หนึ่งไม่ติด ปั๊บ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 อะไรนะ ได้อะไร หอยทากอีกแล้วเหรอ โอ้ย รอบที่แล้วก็หอยทาก หอยทากสองตัวแล้วนะทุกคน หอยทากนี้มันทำอะไรได้บ้างอะไป อีกหนึ่งใบมาลุ้นกันจ้า ใครอยากได้หอยทากจอยมาขอได้นะจ๊ะ เพราะว่ามีสองตัวแล้ว ใครมาใครมา มาช่วยลุ้นไข่เลย มาถึงให้ของเลย พี เอฟ ซี แทนแทนได้อะไรตั๊กแตนอีกแล้ว <laughs> ได้แต่ตัวเดิมๆ เอาไหม มันให้เงินกันได้หรือยังไหนดูสิเฮ้ย ได้แล้วเหรอ ให้อะไรอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย คือให้เงินได้ยังอ่ะ ลองสิเฮ้ย ให้เงินกันได้แล้วนี่ เอ้า ทำไมมันเป็น ทำไมเป็นเก้าร้อยบี พี่เขาให้เงินเราด้วยนะ ไม่ได้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน You can only pay คืออะไร คืออะไร ทำไมมันเป็นเครื่องหมายตกจันหมายความว่ายังไงอ่ะ โอเค พี่เขาให้เงินนี้มา มีก็ให้เงินพี่ไป เรามาลุ้นไข่ใบที่สองกันดีกว่าทุกคน ว่าจะได้อะไรนะ ขอของดีบ้างเถอะ สาธุ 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 อะไรอ่ะ เงินจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ โดนหักเงินด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เยอะนะจ๊ะ เราต้องเดินเข้าทางเข้าอย่างดีๆเนี่ยหมามีอยากเอาไอ้หัวใจเนี้ยออกเนี่ยมันทำไงนะมันหัวใจมันคืออะไร คนหมามีจะ เคลียร์ตรงไหนก่อนดีเนี่ย มันรกเหลือเกินตะกร้ออยู่ไหน เฮ้ย ใส่ตรงไหนดี ฟิงเกอร์ โอ้ยเห็นไหมมันติด <laughs> ติดองุ่น นี่คือเล่นไม่ค่อยเป็นนะเล่นมั่วๆ พี่เขาพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ ขอ candy ได้ไหม นี่เหรอ ใครอยากได้อะไรขอกันเลยจ้า candy จิ้งจอกปะมี มันตัวโตกันนะ นี่ไงต้นนี้ ไปเล่นเกมดีกว่า ก่อน ต้นนี้ได้เท่าไหร่ ไหนอะราคา ไหนแล้วล่ะคะโอ้เยอะอยู่เด้อ เราเอาไว้แจกในไลฟ์หัวใจไว้ก่อน มาใครติดตามให้ของ ให้ผิดคน ขอจิ้งจอก เอานี้ไป ไม่เอาเหรอ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่เอาหุ่นยนต์วันนั้นมีคนจะขอหุ่นยนต์มามีด้วย เกียร์สวนต่อ ขอไก่ไข่ดาว หายากอ่ะ เปอร์หมดตัวเลย ไข่ไก่ไข่ดาว นี่เหรอไก่ไข่ดาว ตัวนี้เหรอ ใช่ตัวนี้ไหม ต้นกีบอ่ะ เป็นเฉยๆสิ อ๋อมีติดหัวใจไว้ โอ๊ย ทุกคนแบบมายืนใกล้กัน Trading trading ดิ้ง ใครจะเอาเงิน ใครจะเอาเงิน ที่ญี่ปุ่น ไปไหนอะ เอาอะไรอะ สิบ ที่ อ๋อ โดนหักสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะ อ้าว ให้เขาสิบทีเขาคืนมา คิว ไอ โอ้ my god ได้กำไร ได้กำไร ต้องพิมพ์สิบเอ็ดทีเหรอ โดนหักเท่าไหร่ เก้าจุดเก้า เก้าจุดเก้าที มันโดนหักเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ เกมโหดร้ายมาก ไม่ต้องพิมพ์ประมาณสิบสองที ขอผลไม้หน่อย โอเค ขอให้เงินคนนี้กันนะคะ ต้องพิมพ์ประมาณสิบสอง เพราะโดนหักเยอะมาก หาผลไม้ให้พี่เขาก่อน ผลไม้ เอาไป ใครเอา คนนี้บอกจะให้เงินใช่ไหม หรือว่าจะเอาเงินจากนี้ งงไปหมดแล้วจ้า ใครได้แล้วอย่ากดมานะ มามีจำไม่ได้เลยให้ใครไปบ้างอันเนี้ย โอเค ลงผลผลนี้ใครเอา ผลนี้ใครเอา โดนใครก็ไม่รู้นะกดมั่วแล้วเนี่ย ไลจูหาละแลกสัตว์เทพ ตามผมไปไหนครับ จะมาเคลียร์ จะมาเคลียร์สวน เคลียร์สวนไม่ได้เคลียร์แล้วนะทุกคน สวนใครโล่งจัง อะไรเอ่ย เหรอ อ๋อ ขโมยบ่ได้ เสีย Robux สวนใครอ่ะ เออ ไปดูสวนตัวเองจ้ะ อะไรให้ทุกคนเลยค่ะ ดูสิมีแต่ตัวเขียวกัน ท่ามกลางชายหนุ่ม นี่ ท่ามกลางชายหนุ่มทั้งหลาย พลาด ผู้หญิงคนเดียวด้วยนะจ๊ะ เหมือนมีไข่ ไข่หมดยัง วางไข่ก่อน วางตรงไหนดี มีที่โล่งๆเลย โอ้ วางตรงนี้แหละ วางจ้ะ วาง วางสิคะ วางจ้า วาง วางไง ไปไหนแล้ว โอ้ ไข่ใบเล็กนิดเดียวพอวางไปกระติดนึงดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาไม่เจอนะ สรุปคลิปนี้มาให้ของกลับมารับเงิน มีได้เงินมาเต็มเลย ส่วนมันนี้ก็จะรกประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ได้เคลียร์กระเป๋าไปบ้างนะ เราแจกไปบ้างแล้วนะ ขอโบนคืออะไรขอโบน สำหรับคลิปนี้มามีขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจมามีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย